ที่จังหวัดกระบี่ค่ะได้มีการมอบโฉนดที่ดินค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะในการที่จะเป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะรวมไปถึงการขับเคลื่อนโครงการมอบที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ประชาชนไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ นายอังกูลศรีลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษาและขับเคลื่อนโครงการมอบที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ประชาชนโดยมีนายชูชีพประกอบชาติเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นข้าราชการผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานี กระบี่ ระนอง พังงา ชุมพร และประชาชนผู้รับมอบโฉนดที่ดินเข้าร่วมณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวท่าปอมคลองสองน้ำโดยตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลเขาคราม อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่
ค่ะสำหรับโฉนดที่ดินที่มอบในครั้งนี้เป็นโฉนดที่ดินที่ได้ดำเนินการในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สี่ตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแปลงเนื้อที่สามร้อยแปดสิบหกไร่สามงาน เก้าสิบแปดจุดเจ็ด ตารางวามูลค่าทางเศรษฐกิจโดยประมาณอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทและพื้นที่หมู่ที่สองและหมู่ที่สี่ตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งแปลงนะคะเนื้อที่ยี่สิบเจ็ดไร่หนึ่งงานสิบเอ็ดตารางวามูลค่าทางเศรษฐกิจโดยประมาณอยู่ที่ ยี่สิบหกล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมทั้งสิ้นสองร้อยแปดสิบหกแปลงสองร้อยรายรวมเนื้อที่ทั้งสิ้นสี่ร้อยสิบสี่ไร่หนึ่งงาน เก้าจุดเจ็ดศูนย์ ตารางวารวมมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยประมาณอยู่ที่สี่ร้อยล้านบาทและมีการมอบโฉนดที่ดินให้แก่วัดโพคาจุธามาศตำบลกระบี่ใหญ่และวัดควรสบายตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่รวมสี่แปลงเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษาด้วยค่ะ